คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจาก3สำนักดังมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับจากสำนักเลขไทยราษร์สำนักบางกอกทูเดย์สำนักเดลินิวส์ครับเราไปดูสำนักแรกเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับจากสำนักไทยราษร์มาแล้วครับไทยราษร์ให้เลขมาทั้งหมดทั้งมวล5ตัวได้แก่เลข1เลข8เลข0เลข5แล้วก็เลข9ครับ เราไปดูสำนักต่อมาครับเป็นสำนักของ เดลินิวส์ 16 ธันวาคม 2563 ให้เลขมาทั้งหมดทั้งมวล7ตัวครับเด่นตรงกลางเป็นเลข5และเด่นซ้ายมือมุมบนครับ เลข4ลงมาเป็นเลข3แล้วก็เลข6ขวามือของเราเป็นเลข1เลข2แล้วก็เลข9ครับท่านผู้ชมครับสำนักเดลินิวส์ก็ให้เลขมาแล้วนะครับเด่น5แล้วก็4ครับท่านผู้ชม เรามาดูสำนักต่อมาครับเป็นของบางกอกทูเดย์ 16 ธันวาคม 2563 บางกอกทูเดย์ก็จะให้เลขในตารางมาทั้งหมดทั้งมวล 5 ตัวเด่นตรงกลางเป็นเลข 8 ข้างบนเป็นเลข 5 ซ้ายมือเป็นเลข 4 แล้วก็ข้างล่างเป็นเลข 0 แล้วก็ขวามือเป็นเลข 7 ครับนอกตารางเป็นเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 1 ครับมีเลขซ้ำกันได้แก่เลข 4 เลข 5 นะครับท่านผู้ชมครับ3สำนักผ่านไปครับท่านผู้ชมครับเรามาดูครับว่าทั้ง3สำนักจะมีตัวเลขอะไรที่เหมือนกันบ้างครับแอดก็ได้ทำข้อมูลให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 ธันวาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับไปดูกันได้เลยครับนี่ครับทั้ง3สำนักแอดเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับที่วงกลมสีแดงนะครับเลข 1 และเลข 5 นะครับ3สำนักมีเลข 1 เลข 5 เหมือนกันทั้งหมด3สำนักไทยราษร์เดลินิวส์บางกอกทูเดย์เหมือนกันนะครับและวงกลมสีฟ้าครับเลข 8 กับเลข 0 ไทยราษร์กับบางกอกทูเดย์เหมือนกันครับมีทั้ง2ตัวนะครับมี 8 กับ 0 เหมือนกัน และวงกลมสีเขียวครับเลข 9 ครับไทยราษร์กับเดลินิวส์ครับเหมือนกันครับมีเลข 9 เหมือนกันนะครับแต่ที่สำคัญครับเลข 1 กับเลข 5 ครับทั้ง3สำนักมีเลข 1 กับเลข 5 เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอตรงนี้ไว้เลยนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 ธันวาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีโชคดีสิ้นปีนี้ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ